สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับการวางแผนการสร้างทีมกับฟินโก้ เพื่อให้คุณรับรายได้หลักแสนต่อวันนะครับ โดยผมอาจารย์อภิชาติบุญเสก Affiliate Trainer จากฟินโก้ Pay for You Team นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ถ้าคุณ อยากจะมีเงินล้านกับฟินโก้ เมื่อคุณอัปเกรดเป็น พี เอส แล้วนะครับ จะต้องแนะนำตรง จากลิงก์ของเราให้คนสมัครเข้ามาและอัปเกรดเป็น พี เอส เนี่ยอย่างน้อย สามสิบ คนโดยเร็วที่สุดนะครับ นะ ซึ่งตรงนี้ครับถ้าคุณแนะนำเองเนี่ย คุณจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทใช่ไหมครับ คูณ สามสิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นรายได้เบื้องต้น ที่ได้จากการแนะนำตรง จากนั้นครับ เราใช้สูตรเดียวกันให้ สามสิบ คนเนี่ย แนะนำตรงอีกคนละ ยี่สิบเก้า เพื่อให้เขาขึ้น เอ เอ็ม นะครับ ถ้าแนะนำสำเร็จ นะ ก็หมายความว่าใต้องค์กรคุณมี แปดร้อยเจ็ดสิบ คน ที่เป็น พี เอส นะ คุณเป็น เอ เอ็ม ไปแล้ว คุณจะได้ส่วนต่างจาก พี เอส แนะนำเนี่ยครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคน เพราะนั้น สามสิบ คนแนะนำคนละ ยี่สิบเก้า เสร็จสิ้น คุณจะมีรายได้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับ โครงสร้างนี้จะทำให้คุณขึ้น เอ ที พอคุณขึ้น เอ ที มาดูนะครับ คน สามสิบ คนก็คือคนที่คุณแนะนำที่เป็น เอ เอ็ม และ แปดร้อยเจ็ดสิบ คนคือ พี เอส ถ้าพวกเขาแนะนำได้วันละคน นะ คุณจะมีคนใหม่เข้ามาวันละ เก้าร้อย พี เอส คุณเป็น เอ ที คนใหม่อยู่ใต้ เอ เอ็ม คุณได้ สองร้อยหกสิบสาม บาทต่อรหัส เพราะฉะนั้น วันหนึ่งคุณจะมีรายได้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทครับ และถ้า ทั้งหมดนี้ คือ เก้าร้อย คนเนี่ยนะครับ แนะนำได้วันละคน เอาขั้นต่ำนะครับ วันละคน ก็จะใช้เวลา ยี่สิบเก้า วันนะครับ ที่จะทำให้ แปดร้อยเจ็ดสิบ พี เอส เนี่ยขึ้น เอ เอ็ม ใช่ไหมฮะ คุณก็จะมีรายได้ วันละ สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คูณ ยี่สิบเก้า นะครับ นั่นก็คือ หกล้าน แปดแสน หกหมื่นสี่พันสามร้อย บาท และรายได้ตรงนี้มันก็จะต่อยาวไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากคนที่เข้ามาใหม่ นี่ยังไม่นับรวมจาก cashback ที่คุณจะได้จากการช้อปปิ้งของทีมงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแผนงานที่จะทำให้ทุกคน มีรายได้หลักแสนขึ้นไปต่อวัน ซึ่งมันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอให้ทุกคนนะครับ วางแผนและกำหนดเป้าหมายในการทำงานนี้อย่างตั้งอกตั้งใจครับ ผมเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณทำได้อย่างแน่นอนครับ ขอให้ได้วันละแสนทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ